ไกด์เพลง ตั๋วให้ฮัก เจ็บหนักแหม่นใจ จังหวะสโลว์โซน ไปมาหาสู่ อยู่หลายปีสีชาติ คือบอดี้การ์ด จนบ่อาจได้คิด สัญญาว่าฮัก คักหลายกว่าชีวิต จังยอมอุทิศ จิตกายให้ไปสู่อย่าง อ่อนหวานการเว้า เจ้าอ่อนคักฮักหลาย จนฮอดมื้อตาย ใจบ่เมินเหินห่าง อยู่ๆก็มา บอกว่าอย่าไกลให้ห่าง ขอคำนำอ้าง หนทางเฮาต่างไกลกัน มาตั๋วให้ฮัก เจ็บหนักกะแม่นหัวใจ สันดานจันไร นิสัยคักน้อเจ้านั้น เบิดคำสิเว้า เอามาหาเปรียบเทียบทัน เป็นคนแท้ๆ สร้างแย่กว่าเดรัจฉาน ใจหมาหน้าด้าน หวานล้อมจนยอมหลงเชื่อ อีพ่ออีแม่ ซอยลูกแน่เจ็บหนัก คนบอกว่าฮัก ปักมีดแท้แลเนื้อ มันทรมาน ปานแผลใจใส่เกลือ หน้าเนื้อใจเสือ เบื่อทุเรศพวกเปรตร่างคน